วันนี้มาเชียร์ลูกสาว
ผลงานลูกสาวค่ะเป็นไงบ้าง
ครับ
ใช่ไหมคะ
อ่ะพี่กบเป็นไงบ้างพี่ดี
ก็ สำหรับผมผมมองว่าดีมากนะครับ
อ่า
แล้วก็เล่นท่ายากประมาณหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้คุกเข่าไม่ได้ทำอะไรที่แปลกประหลาดเกินไป รู้สึกว่าได้รับมาตรฐานได้เป็นมาตรฐานที่ดีครับ
ลุ้นไหมว่าเขาจะเล่นท่ายากจนแบบ
กลัวว่าจะคุกเข่า
อ๋อ
ซึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยรอบนี้น่าจะยังอย่าอย่าเพิ่งคุกเข่าเลย
อ๋อ
อ่าเน้นเน้น performance ดีกว่าครับ
อืม
ใช่
แล้วพี่คิมนะคะ
ก็ก็ดีนะครับวันนี้ก็ก็ดีใจเพราะว่านั่งมองแล้วก็ดูว่า energy เขาเยอะดีแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ่อไม่มากไม่น้อยกำลังพอดีแล้วก็ท่า turn สามรอบแล้วก็เอ่อท่าเดิน pose นู่นนี่นั่นผมว่าพี่คิมว่าว่าดีดูแล้วมันคมแล้วก็ดูดูแล้วก็ไม่ไม่ไม่เชิงเล่นมากกำลังสวยกำลังดี
มีมีลุ้นกับเขาไหมกลัวเขาจะแบบเพิ่มเลเวลความท่ายากขึ้นไปจนแบบว่า
ครับผม ก็ก็จริงๆแอบกลัวว่าอยากคุกเข่าหรืออยากทำอย่าอย่าทำท่าอะไรที่มันตลกมากอะไรเงี้ยคือคือเขาเป็นคนที่ joy ไงเราก็มีความรู้สึกว่าพอแล้วลูกพอแค่นี้พอแล้วนะในใจนะครับแต่ก็ก็ถือว่าโอเคน่ารักวันนี้ทำทำดีฮะทำดีเมื่อกี้พ่อคิมก็ไปไปย้อนดูถ่ายที่ที่ที่เขาถ่ายนะฮะถ่ายทอดออกมาก็ก็ดีครับมุมกล้องดีทุกอย่างสวยครับชอบชอบชอบครับ
ค่ะ ถ้าถ้าให้คะแนนลูกสาวนี่เต็มสิบให้เท่าไหร่ดีคะเมื่อเช้า
โอ้เต็มสิบถ้าไม่อวยกันมากนะฮะผมผมให้ผมให้ เก้าจุดเก้า
ว้าว
อีกหนึ่งไปไหนครับ
อีกอีก
อีกจุดหนึ่ง
ผม
หนึ่ง
จุดหาจุดจุดหนึ่งอาจจะแบบปัดมากไปนิดนึงอ่าอะไรเงี้ยเท่าที่ดูเองนะแต่ว่าแต่ว่าก็ไม่ได้ก็ไม่น่าเกลียดแต่ก็ว่าเออเหลือไว้นิดนึงเหลือไว้จุดศูนย์หนึ่งไว้นิดนึงเออเออเออ
ผมก็ให้ เก้าจุดเก้า เหมือนกัน
เก้าจุดเก้าเหมือนกัน
อ่า
เผื่อเผื่ออย่างหนึ่งคือผมผมไม่ติดเรื่องเล่นท่าแต่ผมอยากให้ก้าวยาวกว่านิดนึง
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าโดยรวมถือว่าโอเคครับ
โดยรวมดีครับโดยรวมดีเลยดีเลยจังหวะก้าวแล้วก็การจังหวะเตะขาขาตึงอะไรเงี้ยก็ดีครับดีดี
ใช่ใช่ อืม
จริงๆเรามีไกด์มีอะไรน้องไหมคะในการมาไกด์น้องในการ
จริงๆไม่นะครับแต่เจอกันเมื่อคืนก็บอกว่าให้ enjoy ให้สนุกแล้วก็ให้มั่นใจในตัวเองแต่แต่น้องก็มั่นใจอยู่แล้วแล้วน้องก็แค่แค่กลัวอย่างเดียวว่าอย่ามีอะไรกดดันแต่เขาก็บอกบอกพ่อแล้วว่าบอกพ่อคิมว่าไม่กดดันเลยหนูจอยจอยหนูสนุกแล้วก็หนูดินดีที่ได้เจอเพื่อนๆตั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดอืมเอ้ยจังหวัดประเทศประเทศคิดว่าจังหวัดแล้ว
เจ็ดเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด ประเทศ เริ่มเริ่มติดกับจังหวัดติดกับจังหวัด
เท่ากับจังหวัดเลยไงเออ
เขาแค่บอกว่าคอยชมหนูนะคะหนูจะเดินให้พ่อพ่อดูเขาพูดแค่นี้เราก็เลยทำอะไรก็ทำไปเลยลูก
ใช่ใช่ ใช่แต่จะจะบอกว่า energy เยอะมากแล้วก็ยังแอบชมเขาเมื่อคืนว่าหนูนอนดึกแล้วก็ตื่นเช้าแต่ energy ไม่ drop เลยต้องต้องต้องยอมรับอันเนี้ยคือซูฮอกเขาเลยว่าเขาเขาส่งพลังให้สุดอ่ะเก่งมากเก่งมากอือฮึ
ค่ะ เราลุ้นกับเขาแค่ไหนเขามีความหวังแบบค่อนข้างจะ
อืม
มั่นใจว่าเขาจะไปอยู่ใน top สามหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่าตัวเราอะ
อืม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 
เขามั่นใจผมหลังจากที่ผมมาดูจริงๆดูใกล้ๆผมรู้สึกว่าเป็นไปได้
คะ
อืม
ผมรู้สึกว่าที่หนึ่งก็ยังทำได้
อืมอืมอืม
นี่ไม่ได้อวยคือแค่แค่แค่รู้สึกว่า ผมพูดคำนี้ดีกว่า คนที่ คนที่ดี ก็ไอ้นู้นก็ไม่ดี คนที่ไอ้นู้นไม่ดี อันนี้ก็ดีอะไรเงี้ย พูดกว้างๆแบบนี้ดีกว่า ผมเลยมองว่าถ้าองค์รวมกลมกล่อม
อืม
แล้วถ้าเราจะปั้นใครสักคนหนึ่ง แล้วต่อยอดได้ และทุกอย่างมันกลมกล่อมลงตัว กชเบลก็เป็นไปได้
อืม
ผมเลยมองว่ามงใหญ่ปีนี้ไทยแลนด์อาจจะทำได้
อ
อันนี้อันนี้พูดพูดจากมาดูหน้างานจริงๆเลยใช่ครับ
ืม ความรู้สึกอ่าความรู้สึก
เพราะว่าเขาก็อยากสร้างประวัติศาสตร์
ใช่
ใช่ครับ
ให้กับบ้านเรา
ใช่ครับความรู้สึกพ่อคิมเองก็ก็ก็ไม่ต่างจากพี่กบนะครับเพราะว่าเรามองวันนี้จริงๆยังคุยกันก่อนหน้านี้ว่าเราดูทางทีวีตลอดแล้ววันนี้มาเจอตัวจริงแล้วเห็นหุ่นจริงอะไรจริงแล้วการ
ใช่ครับ
performance อะไรต่างๆเนี่ยก็ยังแอบบอกว่าเฮ้ยถ้าถ้ากองตั้งมาตรฐานว่าคนที่ได้มงจะต้องทำงานกับกองแล้วจะต้องมี value ทาง business ด้วยเนี่ยพี่ว่ากชเบลก็เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งประเทศไทยก็เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งที่สามารถที่จะทำถึง value นี้ได้ไม่จำเป็นจะต้องแบบสวยแล้วไงต่อ ถูกไหมครับสวยไม่สุดแต่ว่าทุกอย่างกลมกล่อมที่สุดแล้วสามารถทำ
อืม
business อะไรให้องค์กรได้เยอะขึ้น up level ตัวเองให้ให้ดีขึ้นเพราะว่าตำแหน่งก็จะช่วยช่วยช่วยให้ให้ให้เรื่อง
วิ
value มันดีขึ้นเพราะฉะนั้นพี่ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ดีครับผมมีสิทธิ์เหมือนกันครับ
สิ่งที่รู้สึกว่าโค้ชเบลทำได้ดีมากๆเลยอะค่ะเด่นนำเลยคือเรื่องอะไรคะ
ใช่ไหมครับบอส ความมั่นใจครับ ผมรู้สึกว่าไม่มีกำแพงใดๆเลยสำหรับกชเบลในเรื่องภาษาในเรื่องความกังวลใดๆผมรู้สึกว่าพอความมั่นใจนำแล้วก็ สิ่งต่างๆมันจะออกมาเองนางรู้สึกนาง enjoy นางพร้อมที่จะเรียนรู้กับประเทศต่างๆแล้วประเทศต่างๆก็ก็อยากเรียนรู้ไทยแลนด์ด้วยผมรู้สึกว่าข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้าเรามั่นใจทำอะไรมันก็ดีครับ
อืม
มันนางเป็นคนมั่นใจพร้อมเรียนรู้แล้วก็สู้ทุกวันผมรู้สึกว่าข้อนี้สำคัญที่สุดในการประกวด
อืม ครับผม
พี่คิมล่ะคะรู้สึกว่าลูกสาวเด่นเรื่องไหนเด่นนำเลย
ผมว่าผมว่าเด่นนำจริงอ่ะคือ energy นะครับ energy and Thailand มาแล้วพูดยังไม่ขาดคำเลยนะฮะพูดยังไม่ขาดคำ
เห็นไหมครับ energy เห็นไหมครับ
ซ้อมพอดีจังหวะดีจังหวะดีผมอ่ะชอบ
รู้จังหวะรู้จังหวะ
energy เขาเพราะว่าอย่างบอกว่าเขาอ่ะคือหนึ่งเนี่ยงานเขาเยอะนะครับไม่ว่าจะถ่ายละครถ่ายหนังถ่ายอะไรตั้งแต่แล้วก็เอ่อตื่นตื่นเช้ามากแล้วก็ นอนดึกตื่นเช้าแต่สุดท้ายเนี่ย energy ที่เขาส่งมาเนี่ยมันเต็มจริงๆแล้วยังส่งถึงผ่านเพื่อนๆทั้งเจ็ดสิบหกประเทศอีกก็ก็ผมว่าอันนี้เป็นจุดเด่นเขาแล้วก็มีความรู้สึกว่าเวลาทำงานกับเขาหรือใครได้ได้ทำงานกับเขาเนี่ยจะสนุกแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นเป็นลักษณะของผู้หญิงที่ worldwide ได้คือไปไหนก็ได้แล้วก็ enjoy ครับผม
อวยพรลูกสาวหน่อยค่ะ
อ่ะ
ใกล้ละอีกไม่กี่วันก็จะรอบ final แล้ว
ก็สำหรับพ่อคิมก่อนแล้วกันเนาะก็ขอให้น้องสมหวังนะครับคิดอะไรไว้แล้วก็ หวังถึงจุดไหนก็ขอให้ประสบความสำเร็จเพราะว่าความพยายามอ่ะเขาถึงบอกว่าไม่ทรยศไม่ทรยศใครหรอกแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ใจเขาถ้าเขาสู้เขาก็พาเขาไปถึงจุดสูงสุดได้นะครับก็ขอให้ลูกสาวกชเบลโชคดีแล้วก็สร้างประวัติศาสตร์ให้กับประเทศไทยนะครับหวังว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับก็ประวัติศาสตร์มันก็สามารถสร้างขึ้นมาได้ครับไม่ว่าจะด้วยมิติไหนๆก็ตามผมรู้สึกว่า น้องเป็นคนหนึ่งที่เข้าใกล้จุดนั้นมากที่สุดในปีนี้แล้วก็รู้สึกถึงความ พยายามความตั้งใจความสู้
อืม
จากต้นทุนที่มีจนถึงปัจจุบันผมรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่ต้องกลัวไม่มีอะไรที่ต้องเสียไม่มีอะไรต้องกังวลเลยทำให้สุดทำให้เต็มที่และเชื่อว่ากชเบลจะทำได้จะเป็น
ใช่ อืม
Miss Thailand ที่เป็น Miss Grand International ได้นี่คือรู้สึกเลยขนลุกเลย
อืม
รอบเมื่อกี้ก็ขนลุกก็รู้สึกว่าเป็นไปได้ครับ
อืม
สู้ๆตั้งใจทำให้ได้
อืม
เอ
เพราะคิมกำลัง
อืม
อ
ร้องไห้ใช่ไหมคะ
อ่า
ไม่เราเราเราแค่มองเขาตั้งแต่จุดเริ่มต้นจากมิสแกรนด์ภูเก็ตแล้วก็เรามอง มองถึงความสู้ของเขาแล้วก็มองขั้นตอนที่เขาไต่เต้าขึ้นมาเนี่ย เพราะว่ามันดีสำหรับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะ ถ้าน้องๆน้องๆพี่เชื่อว่าน้องๆทำข่าวน้องๆได้สัมผัสได้เจอคนเยอะแยะนางงามเยอะแยะแต่พี่พี่สำหรับพี่ดิพี่บอกว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ special นะที่ special ที่ว่าเขาสู้หัวชนฝาไม่มีรอบไหนเลยที่กชเบลไม่สู้ ย้อนไปดูเลยพี่ถึงบอกว่า มันเป็นความภูมิใจของเราเมื่อคืนเจอเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าที่เราให้ให้กำลังใจเขาเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าโอ้โหลูกหนูสู้ขนาดนี้เลยเหรอหนูไม่เคยทำให้อีเวนต์ใดอีเวนต์หนึ่งที่มันตกไปเลยอ่ะ performance ไม่เคยหล่นเลยไม่ว่าเปิดตัวไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ชุดไทยอะไรต่างๆเนี่ยเขาทำแบบเป็นเป็นไวรัลเลยนะครับ พ่อคิมบอกว่าบางคนที่เจอบอกว่าเขายังบอกพ่อเลยว่า เชื่อไหมหนูไม่เคยเชียร์พี่เบลเลยนะแต่ว่าพอเจอเปิดตัววันนั้นน่ะชุดไทยอ่ะหนูพี่เบลตกหนูเลยหนูหนูเชียร์หนูเชียร์สุดหัวใจเลยบอกเราก็มีความรู้สึกว่าเออเลือดไทยมันขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดีใจแทนเขาแล้วก็ภูมิใจมากๆครับในตัวของน้องเบลครับผม
ครับ
เรียกว่าเลือกคนไม่ผิด
ไม่ไม่ผิดเลยไม่ไม่เคยคิดผิดเลยกับน้องเบล
ไม่ผิดครับไม่ผิดเลยครับไม่ผิด ไม่ผิดครับแล้วก็ยังเชื่อมั่นในตัวเขาว่าเขาสามารถทำอะไรได้อีกเยอะนะครับก็เพราะคิมก็มองแค่ว่าในอนาคตของเขาต่อไปภายหน้าเนี่ยพี่คิมว่าเจริญแน่นอนแล้วก็ success แน่นอนครับ ครับ